สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพิมรินทองศรีอายุ 12 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนบ้านหลังเขาค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดการผูกมิตรค่ะ คำพูดที่หนูพูดชื่นชมเพื่อนคือ เธอเก่งมาก แถมเธอยังเป็นคนดี และเธอยังเป็นที่รักของเพื่อนหลายๆคน สิ่งที่ได้ตอบจากเพื่อนคือ เพื่อนบอกว่าขอบใจ แล้วก็พูดมาต่อว่าเธอก็เช่นกัน ความรู้สึกที่หนูมีต่อเพื่อนคนนั้นคือ ประทับใจและปลื้มเขามากค่ะ ขอบคุณค่ะ